เลิศ
อ๋อ
ว้าวโล
โ
เป็นรันเวย์
โอ้โอ้โอ้เบรกแดนลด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 ไปไป
As perfect as you are
เย้ สวัสดีค่ะ วันนี้เอางี้ดีกว่าพวกแกได้ดูไอ้นี่ยัง เอ็ม วี ใหม่ของ Nene
วาย
ฉันก็เลยต้อง วาย ทู เค มาวันนี้
ว้าเออเพราะเธอแต่งเต็มมากวันเนี้ย
เพราะว่าฉันน่ะแอบไปดูมาแล้วแล้วมันมีความ
ว้าย
แต่พี่เจมส์แค่ชุด
ทำไม
ผม ผมใหม่พักหน่อย
โอ้ไม่เยอะสะบัดอะไรขนาดนั้นนะลูก
พักผมหน่อย
พักหน่อย
พักหน่อย
เฮ้ย
คูแอช
ก็คือเองไปทำ แป๊บนึงถ้างั้นอะอย่าเพิ่งบอกเพื่อนเพราะเดี๋ยวเพื่อนจะรู้ก่อนเอางี้เอา
อ่าอ่าได้ได้
เออ
งี้ฉันให้พวกเธอพีคเติ้ลแบงค์
อ่า
เดี๋ยวไปดู เอ็ม วี ก่อน
อ่า
แล้วเดี๋ยวเธอจะได้รู้ว่าทำไมฉันถึงกรี๊ดแล้วเธอจะได้รู้ว่าทำไมเฮงถึงไปทำสิ่งนี้มา
เอ อ อ่า
อ้าย
ไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
ได้
เออ
อุ้ยมีความแบบ
โอ้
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 สีผม ก็คือตื่นมาแบบนี้เลย
เลิศ
โลด
Nene แบบใหม่ปะ เออ
ว้า
เอาสิ
โอ้ โอ้
คือเปลี่ยนไปเลยอ่ะ
นี่ล่ะ
เอา เออ โอ้ยแต่เพลงมีความแบบวาย
อุ้ยโลดโลด
ทู เค
เออไปดิโล
โอ
ด้
เดินบนผม
เดินมาผมหมอ
รันเวย์
คมผม
เป็นรันเวย์
เออ
ปัญหาบางทีมันก็มาค่ะพร้อมกับความฝันที่ก็พร้อมจะจัดหนักเรื่องความรักบางทีก็ดูเข้าทางแต่ถ้า life goes hard งั้นก็ให้มันเชื่อเชื่อ
ผมเลิศจริงอ่ะ
ตาและเสียงของหัวใจและอะไรไม่เห็นต้องไปยึดติดแล้วเธอพร้อมจะไปด้วยกันหรือเปล่าฉันพร้อมทุกอย่างงั้นไปด้วยกันที่ใครเขา
เออ
ว่าไม่ง่าย
พี่คอรัสเลิศ ก็ชนะปะ
โอ้ยเลิศมากเลิศมากเลิศมาก โอ้
สวยมากอ่ะ เออเออเออเบรกแดนลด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 ไปไป
อ่ะ
อู้
As perfect as you are ไม่ว่าจะเจอกับเรื่องมากมายที่เข้ามาทำให้วุ่นวายฉันจะไม่ไปไหน
ว้าโอ้ This my life
อย่างต่อจากนี้ทำให้ทุกอย่างมีชีวิตเป็นอย่างที่ชอบในแบบที่ใช่ไม่ต้องใครเป็นฉันได้ไหม Just live my life 'cause I want it yeah
ว้า วสวยจังเมื่อ กี้ อ่ะอ่ะ
ตัว A ปะ
As you are
นี่ไงตัว A ตัว A
เป็นตัวเองได้ทุกเวลา
ว้าว
ผมในชีวิต
As perfect as you are.
As perfect as you are
อุ้ย
เดินกลับไปจิ๊กซอว์ตัวต่อไป
อ๋ออ๋อ
เออ
เอ๊ะเอ๊ะ
อันนี้เป็น feel แบบหลุดหลุด feel แบบเบื้องหลัง
Perfect as you are.
เออ
อ่า
ที่มาของผม
ปังมากนะ
ที่มาของผมนี่เอง
เออ
และความ
เออ
วาย ทู เค
อะถูก
วาย ทู เค
ของ
แบบ
วาย ทู เค
ฉัน
โอ้แต่ฉันก็ถือว่ามีธีมแบบวงแว่นอยู่นะ
เออ้
อ่ะอ่ะได
เออ
แอช
S S S
เขาเรียกว่านี่คือผลประกอบการ นี่คือ
สิ่งที่ได้มา
นี่คือผลประกอบการจากสิ่งที่ได้ดู เอ็ม วี เนเน่
ถู
เออ
ก
แต่สวยเลยอ่ะ
ใช
อืม
่
เพลงหน้าดูสว่างขึ้นเยอะเลยอ่ะเออ
ใช่ นี่ว่าเข้ากับเฮงนะ
ใช่
ฉันว่า
นี่ฉันนั่งข้างๆฉันดู drop ไปเลยอ่ะทั้งที่ drop อยู่แล้วนะ
อยากลองทำอ่ะ
เอา
กำลังรู้ว่ามึงกำลังจะเล่น
เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดว่าแบบขายของขนาดนั้น
ไม่มันดีแล้วเพลงมันเลิศ
ไม่ไม่ไม่
ใช
เกินเพลงมันแบ่บสมัยใหม่ วาย ทู เค
เออ
วาย ทูเคแปลว่าย้อนยุคสมัยใหม่
ใหม่ของ
วาย ทู เค คืออะไร
ก็
มันแบบย้อนแย้ง
มันวนมาไงแม่มันวนมาแล้ว
เออมันคลาสสิก
สมัย
เออ
สมัยใหม่ วาย ทู เค หมายถึงว่ามันเป็น in trend ในขณะนั้นอะเป็นสมัยใหม่ในข่ณะ
ใช
วาย ทู เค
เออ มีความแบบแฟชั่นวาย
แต่ฉันชอบอันเนี้ย
ทู เค เออมันมีความ A ด้วยนะ
ตัว A อะ
แอช
S S แล้วก็
อ่าอุ้ย
เออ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  เออเออแอชแอช
อุ้ย
เฮ้ย Nene ปะเนี่ย
เดี๋ยวนี้
อะไรนะ
Nene ปะเนี่ย
เน่าเน่า
อันนี้ฟังครั้งแรกเนาะ เอาเอาเรื่องเพลงก่อนเนาะ
เออ
แล้วมีความรู้สึกว่ามันเป็นแนวเพลงที่ Nene ไม่เคยทำมาก่อน
อ่าจริงจริงจริง
อืมเหมือนเป็นคอนเซปต์ใหม่ปะ
ใช่ใช่แบบว่าฉีกอะเอาเรื่องผลงานเพลง
ถูก
เออ
ก่อนนะ คือแบบว่า
ถูก
ฉีกในสิ่งที่เราเคยเห็น Nene มา
อ่า
เพราะอย่างที่บอกว่า Nene เอาก็มีความเป็นเกิร์ลกรุ๊ปมาก่อน
อ่ะถู
อ่า
เข้าใจไปปะอาจจะเป็นเพลงแบบบงบงเกิร์ล
ก เออ
อ่
หรือ
สามศูนย์
า
เปล่า
สามอะไรอย่างเงี้ย
ใช
มัน
เออ
่
มันดูฟังแล้วดูมีความแบบหลากหลายในเพลงปะ
อืม
มีหลายช่อง
ใช่
เออแต่แบบ
เออ
ถ้าให้เลือกสักท่อนหนึ่งอ่ะฉันชอบท่อนฮุก
เออ
เพราะฉันรู้สึกว่าฉันรูู้สึกว่าท่อนฮุกมันติดหูแล้วจำง่าย
ติดห ใช่แล้วแบบ
อ่ะจริงจริง
ถูก
มาพร้อมกับท่าเต้นอ่ะซึ่งเอาจริงๆแล้วท่าเนี้ยมันคือท่าที่เป็นแบบสมัยนี้เนาะแบบ
ใช่
วาย ทูเค
เออ
วาย ทูเค
วาย ทู เค อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเอามาประกอบกับ
เออ
H อะไรอย่างเงี้ยมันก็
มัน
เออ
เฮ้ย
เป็นตัว A ได้ด้วย
ได้ว่ะอะไรอย่างเงี้ย
เป็นภาพจำเลยอ่ะ
อะอะ H
เออ เออ
H
S
H
เออ เออ
H H
เออ เออ
เออ
เออ
โอ้โห
เออ
เออ
เป๊ะมาก
เป๊ะ
อ่ะตัว A ตัว A
ตัว
อ่ะ
ใช่ก็จะแบบ
A อ่านี่ A แบบ
เออ
พอเป็นเบรกแดนซ์ไงก็จะ
พีค
แบบห้าเจ้าอ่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 าดนตรีน้องเปลี่ยนแล้ว
แบบ
เป็นยังไง
เป็นไรจริงๆตรง
ตุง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 
อ่ะคนต่อไปคนต่อไปต้น
อ่ะเติ้ล
คนนี้เขาขึ้นชื่ออยู่แล้ว
เรื่องคิดท่า
A แบบ
วีปะ
ไม้เอเอเอแบบหงายไง
อีปะ
เอียงก็ไม่หงาย
เออมันเอียง
อย่างนี้
ไม่ไม่
อ่ะ
ก็ได้
ของแม่ก่อนสิ
เอาของแม่เหรอแม่เป็นเอ
เออ
ไงเอตัวเล็กไง
อันนี้โอหรือเปล่า
เออ
อันที่ห้าเลยอ่ะ
มันเหมือนโอเลย
เห็นไหมล่ะมันเป็นตัวเอไงเอเห็นตัวเอพิมพ์เล็กเปล่าเนี่ย
เออไอตัวเล็กเนี่ย
เหมือนเลยเออเลิศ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 เพิ่ม
ตัวเอ เออเนี่ย
อ่าได้ก็
เก๋
อ่ะร้องเพลงร้องเพลงนี่หน่อย
ถือว่าเก๋
เออ
ร้องเพลงนี่หน่อย
S
เออ
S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  A A S
เห็นไหมล่ะ
เอาจากท่านี้
เออ
เออเอออ่าอ่าคล้ายคลึงคล้ายคลึง
มันเป็นหลังคาบ้านน่ะ
หลังคาหลังคามันเอหรอ
เนี่ย เอแบบเนี้ย
นี่
สร้างสรรค์กับมึงเยอะ
แล้วของมึง อันเนี้ยกูถามหน่อย
เวลามึงเต้นมึงเต้นยังไงก่อนให้สวยอ่ะ R S S ไม่สวยเลยอ่ะอ่ะของเฮงก่อน
อ่ะ มึงเต้นดิ ไป ท่าไหน อ่า
อันนี้อันนี้มายัง
ไปพวกมึงถ่าย เอ็ม วี ด้วยกันนะ ถ่าย เอ็ม วี ด้วยกันนะ
อ่าอ่าอ่า
อ่า
เอยังไงอะ
เอเอเอ
เอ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 
เอ
นี่ไงเอ
เออ่ะ
นี่ไงเนี่ย
เออย่างเงี้ย
เนี่ยอ่ะเดี๋ยวว่าได้ดูอะไรให้ยืนเนี่ยปึ๊บปึ๊บเนี่ยอันนี้ขีดกลาง
เออเออ เอ อาบาเธอดาแล้วมาเดมาเดมา
เพลงอะไรก่อน
เอามือฟังนะ
ทำนองอะคล้าย
ฟังนะเอเฮ อาฮะแล้วมาเถิดนะแล้วมาเถิดนะ
ๆเออแต่ว่า
มาอย่างเดียวเลยเหรอ
อะไรวะ เอาจริงๆคือไม่แปลกใจตอนที่ Nene เต้นถึงทำแบบออกมาได้ดี
อืมไม่แปลกใจ
เออ
เพราะว่าเอาจริงๆคืออ่ะด้วยความที่
เลย
Nene เขาเดบิวต์จากอะไร
ใช
ช่ว่ ง
ช่ว
ช่วง
สอง
ง
ใช่
ศูนย์สองศูนย์
ใช่
ถูกก็ต้องบอกว่า Nene เนี่ยก็คือมีหลายลุคหลายสไตล์หลายแบบมากหนึ่งในนั้นก็คืออย่างที่เราเห็นไปในเพลงนี้ใน เอ็ม วี เนี้ยสำหรับฉันฉันรู้สึกว่าฉันประทับใจและฉันรู้สึกว่าเฮ้ย Nene ตีโจทย์แตกเฮ้ยเนเน่แบบ
ถูก
performance ดีเฮ้ย
อืม
Nene แบบ ทำถึง
เอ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 
เออ
ไม่ได้ร้องอย่างนี้ ไม่ได้ร้องอย่างนี้
เอเอ
แล้วกูตกใจเลยเมื่อกี้
คือนอกจากเฮงอ่ะจะย้อมผมตาม Nene แล้วช่วยไปฝึกร้องตาม Nene ด้วย
ไม่ต้องถึงขั้นเต้น
ขอร้อง ไม่ต้องถึงขั้นเต้น้ใช
ก็ได เอ่อ
มีฉากที่ชอบชอบ
อะยังไง
คือ
ไอฉากฉากที่แบบว่า Nene พุ่งเข้าเหมือนแบบว่าเป็นจอ L L
กระจกกระจก
เอาตอนแรกคือเขาผมสีอื่น
เป็น ใช่เป็นสี
เออ
ผมที่เหมือนกัดมา
บอล
แล้ว
แล้ว
เออ
เหมือนเหมือนพอกระโดดพอกระโดดข้ามไปแล้วไปอยู่อีกโลกนึงแล้วมันเป็นแบบเปลี่ยนหมดเลยอ่ะ
เออ
ใช
ผมเพิ่มอ่ะอันนั้นก็
เออ
่
สวยนะ
ดูรู้สึกว่ามีความไลฟ์สไตล์เหมือนโชว์ไลฟ์สไตล์ของ Nene ด้วย
อ่า
ใช่แล้วนี่นี่มองว่าเพลงอ่ะต้องการให้คนอ่ะรู้สึกมั่นใจ
เพราะ
ในการแบบ
อืม
เลือกสีผมหรือว่า
ใช
เออ
เป็นตัวของตัว
่
ใช
เองอะไรอย่างเงี้ย่มีความแบบส่งเสริมให้เกิดความมั่นใจอ่ะ
เนาะ
Make over
เอออะไร
อื
feel นั้นอ่ะ
ม
make over
แล้วให้เรามีความสุขในทุกๆวันอ่ะ
ใช่แล้วเหมือนแบบว่าพอทำผมแบบ
อืม
Cool Ash ใช่ไหมก็
อืม
อ่า
สามารถแบบเหมือนเขาก็ให้เราเห็น Nene ในแบบว่ารูปแบบต่างๆเหมือน
ถ
อ่า
แบบสามูลุ
ก
เออเออทำ
คประมาณสามลุคว่า
ถ
ลูก
เฮู้ยเอาจริงๆผมสีเนี้ยก็ไป
ก
match กับลุคอ
อื่นๆได
ื่นๆได้นะ
้
ถู
ไม่ใช่ว่าเราจะต้องแบบสายแฟร์หรือ
ก
วาย ทู เค อย่างเดียวอะไรเงี้ยไลฟ์สไตล์ใช้ชีวิตประจำวันก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่
เพราะงั้นน่ะถ้าทุกคนดูก็พอจะสรุปได้ปะว่า
อืม
เออ
เอาจริงๆมันคือการ collab กัน
อ่า
อ๋อ
เป็นเหมือน music marketing
อ่
อ๋
ของ
า
อ
Garnier เพื่อโปรโมทไอตัวที่เป็นครีมย้อมสีผมใหม่สีเนี้ยใช้ชื่อว่า Cool Ash
อ่
อื
แต่ถ้าทุกคน
า
ม
เห็นใน เอ็ม วี อะทุกคนจะเห็นว่าสีเนี้ยมันจะมีทั้งหมดสามเฉดสี
อ่
อ่าฮะ
คือมันไม่ได้มีแค่สีเทามีสี
า อ่า
เออ
เขียว มีสีฟ้าแล้วนี่เขาพยายามจะบอกว่าจริงๆแล้ว
อ๋อ
Cool Ash สามารถ เป็น Ash ในแบบของคุณได้
ว้
ใช
ว้
า
มันเล
่
าว
ยเป็นที่มาของคอนเซ็ปต์ที่ชื่อว่า Perfect as you are
You are
อ่
ว้า
นั่นหมายความว่าเฮงย้อม
า
แบงค์ย้อม ฉันย้อม เติ้ลย้อม พีคย้อม ทุกคนจะ perfect แบบของตัวเอง
ตัว
ใช
ว้า
เอง
่
ว
ย้อมออกมาอาจจะเป็นสีแบบนี้ คนนี้เป็นโทนนี้ คนนี้เป็นโทนนี้ เพราะว่าสีผมแต่ละคนไม่เหมือน
ใช่
ไม่เหมือน
ใช่มันอยู่ที่
กัน
กัน
เม็ดสีของเราสีเทาประกายเขียวสี
ถูก
เอ
อะไรแบบนั้นถ
เทาประกายน้ำเงินอะไรอย่างงี้
อ
เหมือนแบบว่าช่วงแรกๆตื่นมาบนเตียงนอนก็ยังไม่มั่นใจอยู่อะไรอย่างนี้
ูก ใช่เหมือนเป็นการแบบว่าตื่นขึ้นมาปุ๊บแล้วก้าวผ่านตัวตนเดิม
เออ
ให้เจอกับตัวตนใหม่อ่า
เออ
ที่มีความแบบว่ามั่นใจมากขึ้น เฉิดฉายมากขึ้น
เออ
ดูแบบ achieve success อ่า
ก็เหมือน feeling แบบว่าวิ่งผ่านไอ้ตัวที่เป็นกระจกย้อมผมแล้วแบบว่าให้เห็นว่าอุ๊ยย้อมเสร็จไวมาก
ถ
เรา
ูก
ใช่เพราะว่าก็ง่าย
ย้อมเสร็จเราก็
ใช
จริง
เออ่ ย้อมเสร็จแล้วก็มั่นใจเลยพอมั่น่ใจแล้วเหมือนว่ามีซีนหนึ่งอ่ะที่ฉันชอบก็คือซีนที่อ่าเนเน่ไปแข่งกับที่เป็น
ใช
แรปเปอร์
แรปเปอร์
แรป
ปะ
สาวอ่ะ
เปอร์แล้วก็ชนะมา battle มาชน
ชนะ
เอ
ะ
อเพราะว่าเอาจริงๆตอนที่เนเน่เข้าช่วงแรกๆอ่ะ
อืม
เต้นยังไม่ได้แบบเก่งขนาดนั้นเข้าใจปะถ้าแบบว่าคือเน่เน่เนี่ยอันนี้คือชีวิตของเนเน่เลยนะ
ก็ใช่ไง ใช
เอ็ม วี เนี่ยเพราะว่าชีต้องแบบว่าต่อสู้อ่ะเข้าใจปะกับผู้หญิงเป็นร้อยอ่ะ
อืม ซึ่งเอาจริงๆอ่ะ เอ็ม วี เนี้ยพอมานั่งดูจริงๆแล้วมานั่งวิเคราะห์มันคือ เอ็ม วี ที่เป็นแบบ music marketing อย่างที่บอก แต่ถามว่านอกจากซีนที่เป็นแบบฉีกซองกับซีนที่เป็นแบบปาดครีมอ่ะ
เออ
เอาตรงนะ ถ้ามองแค่ซีนอื่นคือไม่รู้นะว่าขาย
ใช
ไม่รู้
่
มันไม่ได้ทำให้เราอึดอัดนะ
จริง
เออ
เพราะจริงๆเพลงนี้ยังคงเป็นเพลงอยู่
จริง
ไม่ได้เป็นโฆษณาขายของ
อืม อ่า
get ปะแค่มันเอ้ยมันคือ music marketing แต่สุดท้ายเพลงก็คืออยากออกมาเป็นเพลงที่เนเน่ทำออกมาได้ดี
ใช่แบบ เอ็ม วี ดูได้เพลินๆอ่ะ
ใช
แบบว่าไม่ได้รู้สึกแบบว่าอุ๊ยนี่ฉันกำลังโดนขายของอยู่หรือเปล่านะไม่ได้
่ ถูก
เออ
รู้สึกแบบนั้นเลยนะตอนดูอันนี้
ตรงนี้ต้องชื่นชมเนาะต้องชื่นชมแบบว่าทางแบรนด์เนาะที่แบบว่าทำ
อื ม
เอ็ม วี ออกมาไม่ได้แบบดูแบบว่าอุ๊ย hard sell ขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
อืม
เนาะให้เราสามารถได้ดู
ใช่
เอ็ม วี ได้เห็นความงาม
อืมเลิศอ่ะ
อู้แต่แต่ว่าถ้ามาขายผมแล้วผมสวยขนาดนี้ก็โอเคค่ะ
ก็โอเคอ่ะก็ไม่ได้ว่
ผ่านแล้ว
เริ่มอ
า
เออ
ยากยอมละ
นึกออกปะ
ผมสวยอ่ะผมสวยมากอ่ะ
จริง สิ่งที่อึ้งมากๆเลยตอนนี้ของกูนะคือ
อ่ะฮะ
เออ
เอ็ม วี มันเพิ่งปล่อย
เออ
ถูก
มึงยอมตามตอนไหน
ว้า
มึงไวเกินอ่ะ
ย
แอบเห็นแบบว่าตัว teaser ออกมาแล้วอะเราก็รู้สึกว่า ว้าว สีสวยมาก
เออ
แล้วคราวเนี้ยเรา
อ่า
เออ
รู้ว่าที่เซเว่นมันมีแน่นอนอะ
อ่า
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 เราก็
ใช่
เข้าใจ
บึ่งไปที่เซเว่นเลยจ้ะ
แรงมาก
แล้วก็แค่แบบหยิบมาแล้วก็ปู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 
แล้วก็ย้อมเองได้เลยใช่ปะ
ยอมเองได้เลยง่ายสบาย
อุ้
เก๋
มาก
ย
อืม
เหลือไหม
มึงอะเก๋เกิน
มีเหลือจะไม่พี่ได้ไหม
เออ ของไฟของแหกแบงค์ใช้ที่เหลือก็พอแล้ว
มี มีแน่นอนจ้ะ
อ๋อ
เอาไปเลยจ้ะ
ว้า ย
เอาไปเลยจ้ะ
แรงมากคุณนา
อุ้ย อันนี้อยากให้แบงค์เลยเปลือง
ฉันชอบความหยิบขึ้นมาเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าอันนี้มันได้หัวหนึ่งเลยไง ของแบงค์ใช้แค่ครึ่งซองเลย
ก็คนละครึ่งก็ได้แม่
น้ำยาเขาเข้มข้นขนาดนั้นเลยเหรอแม่
อะไรนะ
น้ำยาเขาเข้มข้นเหรอ
ไม่
ผมน้อย
ผมน้อยก็ใช้ได้
มึงจะขยี้ทำไมฮะมึงจะขยี้ทำไม
เขาบอกว่า ใครที่ย้อมก็จะมีความมั่นใจในแบบตัวเองไงซึ่งแบงก์ก็
ใช่
พอย้อมเสร็จแล้วอาจจะมั่นใจกว่านี้ก็ได้
เป็นการมอบความมั่นใจให้พี่แบงค์
เออส่งต่อส่งต่อความมั่นใจ
ความมั่น
เพราะฉะนั้นถ้าใคร
ส่งต่อความมั่นใจ
เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเอานี้ ถ้าจะเล่นว่าส่งต่อความมั่นใจ มันต้องมั่นมากขึ้นเรื่อย
โอเคได้
ส่งต่อความมั่นใจ
ส่งต่อความมั่นใจ
ๆส่งต่อความมั่นใจ
ส่งต่อความมั่นใจ
ส่งต่อความมั่นใจ
เอ
เออ
อ ด้วยการิเย่นะครับ Perfect as you are อันนี้ต้องขอบคุณการิเย่นะ ที่ทำให้
เออ
Nene มีผลงานเพลงดีๆแบบนี้เพราะฉันเชื่อว่าผลงานเพลงเพลงนี้ของ
เออ เออเออ
Nene ต่อให้เป็น music marketing ของทางแบรนด์ก็ตาม
อ่าฮะ
แต่ฉันเชื่อว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ในวงการ T-pop จะต้องรู้สึกว่าเป็นที่พูดถึง
เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ประดับวงการ T-pop
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากดูเต็มๆ
ถูก
ก็สามารถไปดู เอ็ม วี ได้ที่ YouTube ของเนเน่นะคะ
เนเน่นะคะ ทางเรานี่ก็ถือว่าดูเนเน่กันมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เอาจริงๆก็ตั้งแต่แบบขั้นกู
คันกู
ถู
แล้วก็
รู้จักเนเน่จริงๆ
ก
เออแล้วก็มาช่วงอะไรอย่างเงี้ย
จังๆอะไรอย่างเงี้ย
จนตอนเนี้ยคือว่าโอ้น้องก็แบบว่าจนเดบิวต์
เออ ไปไกลแล้วว่า
ประสบความสำเร็จเป็น mentor แล้วนะ
ใช
เข้าใจปะเออ
่
นั่นแหละก็ฝากติดตามผลงานของเนเน่ทุกๆผลงานต่อจากต่อจากนี้ด้วย
ใช่ แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นคือไหนๆก็มาทำ เอ็ม วี นี้แล้ว แล้วก็มีการเย่เป็นแบบว่า collaboration กับเนเน่แล้วเนี่ย เป็นคอนเซปต์ของเพลงนี้เนี่ย ก็ฝากด้วยสำหรับใครก็ตามที่กำลังหาสีย้อมผมสีใหม่ มันจะทำให้คุณเนี่ย perfect as you are ได้ ก็ฝากสีนี้ไว้ก่อนเลยกับสีที่ชื่อว่า Cool Ash มาพร้อมผสมผสมบำรุงจากนี้เลยพีคน้ำมันธรรมชาติ
Cool Ash
สาม ชนิดทำให้อะไรรู้ป่ะ สีติดทนนานอ่าแล้วก็ที่สำคัญคือซองละ ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
อุ้ย
ได้สีผมแบบเนเน่ในราคา
ห้าสิบเก้าบาท
ห้าสิบเก้าบาท R R S
R R S
S
S S
S
and perfect as you are R R S S S เป็นตัวเองทุกเวลาเออ
and perfect as you ได้ทุกเวลา เอ อ รถดับชอบอ่ะกระดิ่งเก๋อันนี้ต้องให้
หรือว่าสีต่อไปก็
ก็หนังหนาโรงทำเพลงได้
สีต่อไป
เลย
เออสี
คือร้องเพราะขึ้นมาเลย
อยู่แล้ว
ใช่ ก็ได้ห้าสี่ไปเลยสิ
ลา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 
อุ๊ย
ไหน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 
ลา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 
วายวอร์มแล้ววอร์มแล้วลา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 ไม่ได้
เขาไม่ทำให้เลย
อืม
เหลือสี่สี่แล้วเหลือสี่สี่อ่ะลอง
ลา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 
ได้
ทำไมเขาลามาทำไมเราไม่ลาบ้างอะ
โอ้ยเขาเขาเขาเอากลับหมดเลยทุกสี
ก็ R S ไง เอาไม่เอาหรอ
ไม่เอาแล้ว
สักสีได้
เออ
เขาว่าคิดยาก
ไหม
เอาสีเทาก่อน เพราะว่าอะไร เพราะว่า
R R S S
S S S and perfect as you are
S as perfect as you are R R S
R R S S
S S เป็นตัวเองได้ทุกเวลา
S เป็นตัวเองได้ทุกเวลา ฝากไปด้วยแล้วกันนะคะ กับ เอ็ม วี นี้ของเนเน่ไปดูกันได้ที่ช่อง YouTube ของเนเน่นะคะ แล้วก็ฝากการเย่ด้วยนะคะกับ
ค่ะ
Cool Ash นะคะสีดีๆแบบนี้นะคะใครอยากได้ผมสีเทาไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปคิดถึงการเย่สิคะและแน่นอนว่า reaction ของเราในหนังหน้าโรงก็ฝากติดตามได้ในทุกช่องทางค่ะ
ใช่ค่ะพี่เจมส์
ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกด
ไลค์
ไลค์
กด
แชร์
กด
Subscribe
Subscribe
และสำคัญที่สุดคือกด สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
R R S S S as perfect as you are R R S S แอคเป็นตัวเองได้ทุกเวลา
As perfect as you are.